นีโอ บริษัทผลิตจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าของจีน ประกาศลดราคารถทุกรุ่น สามหมื่น หยวน หรือราวๆ ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวหลังบริษัทรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกย่ำแย่เกินคาด และการเปลี่ยนแปลงราคาจะมีผลในทันที ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลจีนเริ่มรณรงค์ให้ประชาชนหันกลับมาซื้อและใช้รถยนต์พลังงานสะอาด โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท หลังการเติบโตของยอดขายรถยนต์ EV และไฮบริดแบบเสียบปลั๊กชะลอตัวลงอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบเอ็ด ในเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม จากร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยนายวิลเลียมหลี่ ซี อี โอ ของ นีโอ ระบุบนแอปพลิเคชันของบริษัทว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีการพูดคุยกันมานานแล้ว ซึ่งมีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณา และขณะนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด โดย นีโอ ตั้งเป้าขายรถ EV ให้ได้ สองแสนห้าหมื่น คันในปีนี้ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบริษัทรายงานผลขาดทุนสุทธิในไตรมาสแรกเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดเจ็ดสี่ พันล้านหยวน จากในปีก่อนหน้าที่ขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด พันล้านหยวน อย่างไรก็ตามบริษัทกำลังชะลอการลงทุนบางส่วน ซึ่งรวมถึงการพัฒนาและวิจัย รวมทั้งการขยายธุรกิจในยุโรปให้รอบคอบมากขึ้น